ในปัจจุบันประเทศไทยประสบปัญหาหมอกควันปกคลุมและเกิดมลพิษทางอากาศในรูปแบบฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือ PM 2.5 ซึ่งมีสาเหตุหลักมาจากการเผาในที่โล่ง ทั้งในพื้นที่ป่าและพื้นที่ทางการเกษตร ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนเป็นอย่างมาก รวมทั้งยังส่งผลเสียต่อภาคเศรษฐกิจและการทำอาชีพการเกษตรโดยตรง เนื่องจากความร้อนจากการเผาทำให้ดินเสื่อมโทรม ขาดความอุดมสมบูรณ์ ส่งผลให้เกษตรกรต้องมีต้นทุนการผลิตสูงขึ้น คุณภาพและปริมาณผลผลิตที่ได้รับต่ำกว่าที่ควรจะเป็น หยุดเผาแล้วเราจะทำอย่างไร การทำการเกษตรแบบปลอดการเผา ควรนำเทคโนโลยีด้านต่างๆ เข้ามาใช้เพื่อสนับสนุนการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ควบคู่ไปกับการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตพืช รวมทั้งการใช้ประโยชน์จากเศษพืชในไร่นา เพื่อลดปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตร 9 ทางเลือกจัดการเศษวัสดุทางการเกษตร ไถกลบทดแทนการเผา การไถกลบเป็นการเพิ่มปุ๋ยในดิน ลดการใช้ปุ๋ยเคมีได้ถึง 261 บาทต่อไร่ ผลิตปุ๋ยหมัก ทำปุ๋ยอินทรีย์จากเศษวัสดุ ทดแทนปุ๋ยเคมี ลดต้นทุนการใช้ปุ๋ย 6 บาทต่อกิโลกรัม เลี้ยงสัตว์ นำมาทำอาหารหมัก เช่น ฟางข้าวหมัก ลดต้นทุนอาหารสัตว์ 3.83 บาทต่อกิโลกรัม วัสดุเพาะปลูก นำซังข้าวโพดหรือฟางมาทำวัสดุเพาะปลูก ลดต้นทุน 3-10 บาทต่อกิโลกรัม พลังงานทดแทน ผลิตเป็นเชื้อเพลิงอัดแท่งหรืออัดก้อน ขายได้ 20 บาทต่อกิโลกรัม เพาะเห็ด สร้างอาหาร สร้างรายได้ ขายได้ 110 บาทต่อกิโลกรัม ผลิตฟางอัดฟ่อน อัดฟางเป็นก้อน ขายได้ 30 บาทต่อก้อน หรือ 750 บาทต่อไร่ ส่งโรงไฟฟ้าชีวมวล ส่งจำหน่ายที่โรงไฟฟ้าชีวมวล ขายได้ 600 ถึง 1,700 บาทต่อตัน แปรรูปเพิ่มมูลค่า แปรรูปเป็นสินค้าอื่น เช่น กระถางต้นไม้ กระดาษฟางข้าว เป็นต้น
เกษตรกรพุทธ ร่วมใจหยุดเผา เย้